โอ้ เป็นอะไร เป็นอะไร
โอ้โหแบบรวดเร็วทันใจแบบเร่งรัดรวดรีบคล่องแคล่วว่องไว
ขอโทษนะเล่นเทคผิดนะคลิปคลิป Overlord ที่ผ่านมาไอ้ดูเมงเกอร์ไมเฟรมนะพอดีว่านึกว่าไว้ใต้กองก็จั่วเว้ยแม่งมันสับกองเว้ยเดีย
ก็ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะ
โอ้
เริ่มอย่างรวดเร็วทันใจดีกว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาก็แย่ว่ะ แล้วหลายหลายคนถามนะว่าแบบทำไมใส่คอนโลเชียนี่นะก็ เพ้อของใหม่นะถ้าเดี๋ยวรอบนี้ถ้ากูแพ้กูก็จะเปลี่ยนด้วย
แล้วก็ชนะ
กูก็เปลี่ยน <laughs> กระจอกชิบหายเลย
หยอกจริงหยอกจริงนะสโลแกนไงกระจอกจริงเลย
เออเป่าแล้วเป่าอีกทำไม
อ๋อ โอ้ย
ชอบเป่าอะเรานะ
พี่ภูมีแผน
แพ้นะ
พี่พี่พี่มีมีแผนจะทำเสื้อไหมเอ้ยกระจอกจริง
กระจอกยิง
แฟน
เข้า
ขี้ไงโอ้
โอ้ยไปละไอ้เหี้ยกูใส่ตั้งสองใบเด็ก ไม่อยู่แล้ว ไม่โชว์ลบพลังล้อเล่นโชว์
โอ้
กดเลย
หืมหืม อ๋อเปิดเจ็ดหาหลอดใช่ไหม
ใช่ เหมือนเก่งอ่ะ
เปิดครบเจ็ดเปล่าเมื่อกี้ไม่ใช่มาโกงนะ
ไม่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 
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูจะเอากูจะร่างนี้กูไม่มีร่างอื่นแล้ว ตาย
ได้
ตาย
โอ้ทำได้แค่ด้านเองอ่ะ ได้แบบรวดเร็วทันควันแบบเร่งรีบ
ตายนะเดีย โรงเรียนมาตายนะ
บ๊ายบาย
<laughs> เป็นอะไร
บ๊ายบายบ๊ายบายหนีไง กลัวไง
แค่นี้ก็แค่นี้ก็สั่นกลัว ได้เข้า
ได้แบบรวดเร็วทันใจดอพลังแวน
ก็เป็นเฮียได้เข้าหมดเลยเป็นไร
ผ่านเทิร์นไงน้องทุกคน บทหนึ่งเลยนะ
ฮิตเทคนะ
ได้
ออเวนออเวนผู้ใช้สแตนไงล่ะ
โนทิก
สกิล เวน สองหนึ่งงั้น
พี จี
ไอ้ฮิวฮิวโอ้ยเหมือนรีบอะเดียเหมือนรีบอะ
โอ้ยอย่างนั้นเลย
เหมือนรีบอะ เหมือนรีบอะจบเทิร์น
เทิร์นจวดรวดเร็วทันใจแบบคล่องแคล่วรวดเร็ว ไล่แบบรวดเร็วทันใจไง อ้าวสตาร์อ้าวผิดไปไตแบบรวดเร็วทันใจหนึ่งครั้งอะ
โอ้ยแค่นี้ต้องทิ้งสไตล์เหรอวะแค่นี้ก็ต้องทิ้งเหรอ
อ้าว พูดเยอะเจ็บคอพูดเยอะเป็นกระดอ คิดก่อนเล่นอะไรดีวะ
เล่นตัวที่เก่งที่สุด
โอ้โห นี่เก่งที่สุด
ไม่เล่นไม่เล่นนั่นนะ วัดเทคนิค
หมดเทคนิคไงเล่นไม่ได้ของไม่พอนะ
ของไม่พอ
เทคฐานลบโหวตบวกเออโหวตสามบวกห้าพันเท่าโหวตสามบวกห้าพันจั่วรีไทาย
ว้าว
ก็เป็นเอ้ยมัน อ๋อต้องคอเรียนะทุกคน
อืม
ต่างหมานคอได้สักใบทำว่าสักใบอะ โหวตสามบวกห้าพันแล้วก็ลบโหวตตัวเองเลยโหวตโหวตสองความรีไทายบวกห้าพันแวนงง
เราไม่ลบโหวตแวนไหม
ไม่เอาอ่ะก็เอ้ยลบโหวตแวนอะไรกระจอกไม่ได้ใช้อยู่ดีแวน โหวตโหวตสี่ติดทั้งบ่อนาสี่บ่อนาได้รวดเร็วทันใจไงคีแวนพลังข้างไง คีแวนพลังข้างไงโหวตโหวตโหวตสามนะ
หยิบแหมสองไปห้าช่วงนี้เป็นไรนี่จั่วพาเวน
เออสิบเก้าไง
กูเครียด
เอาเอาเอาลงดอกทำไม ขึ้นมาดิ
<laughs> เอาโหวตมาทิ้งโหวตมาทิ้งยิงยิงกันเลย เดี๋ยวไม่ยิงดีกว่าเปลืองบาสไอ้เหี้ยเนาะ คิดก่อนนะ
เอาไงเอาไงน้องคน
เอาเหี้ยนี่เหยียดไหมนะช่างแม่งเดินจั่ว ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจ พี่ไม่สนใจ ไม่กดไม่ต้องเปลืองชิบหายเลย Strike Generation โอ้จิเกนเบิร์กไงล่ะ กดฐานดีไหมวะแต่กดฐานก็เปลืองนี่หว่าพี่พี่ดูอยู่นะว่าชีวิตพี่อยากเปลืองแค่ไหน ไม่กดฐานเทคแวนเลยโซบัส เผา ไงด้วย
เผาเฉย
เอออยากเผาอะทำไมอะมีปัญหาไหมอะ อืม ตอนนี้ก็เจนเบียกสามแล้ว พร้อมตายยัง
มาดิ
โอ้ แบทเทิลเบส จั่ว นี่ฮาเลม
บวกหมื่น
บวกห้าพัน
โอ้ย
บวกหมื่นก็ได้นะ
แมวอ่ะ อีกใบเปล่า
จะเหลือ บวกห้าพัน
อืม อย่างนั้นเลย
ขอหมื่น
กาด
เฮ้ยอากาศดิ ขอหมื่น เฮ้ยแหวน โอ้ย
ไดเอ้ยเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า
พีจี
มือใบตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ออกข้างไปดิข้างนี้สองหกละ
โอ้โห โหดร้ายจริง
ออกข้างนี้ หิว หิวได้
โอ้โหโหดร้ายจริง
เทคบัส ลุก แวนเลย
ได้
อันนี้บวกไปบวกไปเท่าไหร่วะบวกไปหมื่นบวกไปบวกไปสองห้านะ
อ่า อือฮึ
ออกข้างนี้บวกไปสามหมื่น
โนทิก
อืม
ขี้เดียว
ทีเดียว
ขี้จริง
เอ๊ะพี่จั่วยังวะ
อะไรจั่วอะไร จั่วแล้ว
จั่วแล้วเว้ย
จั่วสแตนแล้วจั่วรอทิกเกอร์แล้ว
อ๋อโอเคจั่วเราทิกเกอร์เนาะ
จริงเหรอ
เอากูจั่วยังวะ
จั่วแล้วแหละจั่วแล้วมั้ง
คิดก่อนนะแต่กี้มันบวกไปสามหมื่นใช่ไหม
อืม
เท่ากับว่าบวกตีแวนไปบวกตีแวนไปบวกบวกไอสแตนไปบวกไปหมื่นห้า ก็สองทิก ใช่ป่ะล่ะแล้วก็ทิกที่สามเนี่ย
ที่สามต่อที่
เออครบละครบละครบละ
ได้แบบรวดเร็วทันใจไม่รอรีเร่งรีบ
เอาสีดำแล้วแป๊บเดียวก็สีดำแล้วเอ้า
เอาห้าแดม เอา ทำอะไรดีวะ
ไม่ฮิวมึงเจ็บนะเธอเนี้ย
คิดไงคิดแบบการเล่นตัวนี้วะ
โอ้ยกระจอกกระจอกกระจอกก็มาดิพี่พี่กลัวพี่กลัวตายโอ้ย โอ้ยก็ทำได้แค่นี้เดียว ก็ทำได้แค่นี้
โอ้ชิด
อืมเอาเอาเอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เฮ้ย ตีไม่ฮิตนะ
อะไรไม่คิดอะไร
ตีไม่ฮิตนะ
ไม่คิดอะไร
ไม่ฮิต โอ้ย ก็ก็ทำได้แค่นี้เดียวพี่พูดเลยทำทำกับพี่ได้แค่นี้
เสี่ยวเลยเปิดห้านะ
หาอะไร
หาโหวตหนึ่งใบขึ้นมือ
หาโหวตหรือประกวด
โหวตโหวต
ไม่หาประกวดเหรอ
หาไม่ได้ <laughs> เทคมันไม่ได้หาให้หา
<laughs>
ควยจริงๆ
ขี้โกงขี้โกง หาตัวเองได้ไหม
หาได้หาได้หมดเลย
อุ้ยใช่เหรอ
เออที่มีว่าโหวตไง
ขี้โกงนี่หาตัวเอง
เอ้ยหาหาตัวเองไม่ได้ตัวเองเทคโหวตไม่มีอะ
อ๋อกระจอกจริง
เดี๋ยวคอนี่ใช่ไหม
อืมใช่
ฐานบวกห้าพัน
อืม
ลบบทลบช่างแม่ง
<laughs>
ลบลบบทตัวเองกูไม่ลบบทอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
มันมันไม่มีโหวตมึงลบไปมันก็ไร้ค่าเดียวมึงก็ช่างมันเถอะนะ
ได้รับบทสามเอาตรงห้าพันนะบทบทสามบวกห้าพัน
อืม เอ้ยไม่กลัวตายนะ
แล้วก็ลบบทตัวนี้เลยเหลือบทสองสกิลไงโซบะแบบรวดเร็วทันควันแบบไม่รอรีไงแถวหน้าบวกสองพัน
อ๋อ
ฟืด
ไม่เห็นจะเก่งเลย
บทสามความจั่วโอ้โหปากดียิบหาย แวนตีแถวหน้าหมดเลย
intercept
การไหม โอ้ยเด็กขี้โกงอ่ะมือมือยังหนาทุกคน
เด็กอะไรอ่ะ
โอเวอร์ลอด
โอ้ย
ได้นะ
ได้เลย
บทหนึ่ง บทสี่สกิลความ จั่ว บวกห้าพัน
อืม อีกได้
อ่า
โอ้ยก็เหม็นมีขี้อ่ะเหม็นมีขี้อ่ะ
โอ้ โอ้ย สิบเอ็ด
<laughs> กูนึกว่าจะตีแรงไอ้สัตว์ตั้งสิบเอ็ดไอเดีย
อันนี้สิบแปดขอหมื่น
ห้าพัน ขี้เดียวก็ปล่อยดิ
โอ้ปล่อยโชว์ไปดิน้องๆคน
เฮ้ยเหี้ยสองใบกู
โง่จริงๆผ่าน
<laughs> โง่จริง
ผ่านผ่านเทิร์นเนี่ยรวดเร็ว
เผาดิ
อุ้ยโหดร้าย
ไปเลย มึงจะ มึงจะ
โอ้โห The Pearl ไง
The Pearl เทคฐานเผาดิ หืมทำอะไร
ก็เกือบตายนี่
เกือบตายใครเกือบตายไม่ใกล้เคียงเลย
กู
<laughs> ขอแดมหนึ่งดิ
ไม่ให้อ่ะ ไม่ให้
ให้ไอ้สัตว์
อ๋อ
ไร้ผล
เออรู้แล้ว
<laughs> เบสจั่ว บวกห้าพัน
อืม
เจ็บปวดนะ
เจ็บปวดจริง
เจ็บปวดนะเดีย
เจ็บปวดจริงไง
หมื่นดิ
หมื่นเหรอ
อืม
ให้แบบรวดเร็วทันควัน
ขออีกหมื่นดิ
รวดเร็วทันควัน
ห้าได้ ยังจะมีพีจีอีกนะ
พีจี
ออข้างนี้ ไม่เอาข้างนี้
อ่า
ออข้างนี้
โอ้โหแข็งแกร่งโอ้โหแข็งแกร่งจริง
ข้างนี้ยิงสองหกนะ
โหวตโหวตเท่าไหร่โหวตห้า
บวชบวชห้า
ห้าโหวตห้ากระจอกจริง เตี้ยอะไร
สองหมื่นหก
ขอเท่าไหร่
ขอสองหมื่น
ฮะ
ฮะขอสองหมื่นเออ
ขอสองหมื่นเหรอ
ก็มันกี่ทิกอะ
กี่ทิก
กี่ทิกวะ สองทิกสองทิกนี่มาสองทิกก็สองหนึ่งสองหกใช่ขอสองหมื่นเดียว
อีกห้าพัน โอ้หมดเกลี้ยงเลยไง
โอ้หมดเกลี้ยงเหรอหมดเกลี้ยงเหรอ
เทิร์นจั่ว
ตายนะ
ไป โอ้โหมือยังหนาเลย
โอ้โห มือยังหนา ใส่มาตั้งสองใบเฮียคลิปนี้ไม่ได้ใช้แต่คลิปก่อนเทคผิดเฮียคลิปนี้ใช้ไม่ได้ตกแดมหมด
มือ
<laughs> แย่จังวะ ก็ก็ทำได้แค่ตีแถวหน้าเดียว เจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ยคิดดีๆ
เปล่าโอ้ เรื่องอะไรดีวะเชี่ย
เล่นลิ้น
เอ้ยเดี๋ยว skill มันก่อน บวกลบหนึ่งไงขี้
ลบตั้งหนึ่ง อันนี้ฐานใช่ไหม
ใช่บวกห้าพันบวกสามบวกห้า
แล้วลบบวชให้ใคร
ตัวเอง
บวชเหลือเท่าไหร่
เหลือสี่
เหลือสี่เหรอ
เอ้าถือต้อง พี จี เลยเหรอ
เอาเฮีย
อ่อนขนาดต้อง พี จีเลยไม่อยากจะเชื่อไง
เอาเอา
ไม่อยากจะเชื่อจริงๆไม่ปล่อย
ไม่กูพีจีให้กูกดอะไรอะ ปล่อยเชี่ยอะไรดีอะไม่เอา ไงแดมดิ
ได้แบบรวดเร็วทันควันแบบไม่รอรี
อืมได้ดิ
บวกสามบวกห้าพัน
อืม
เอ้าบวกหกเทค
อืม
เทคคีบวกห้าพัน
อืม
อ๋อคีออกข้าง
อ๋อ
เท่ากับไปบวกไปหมื่นห้า
อืม
สองหกสองคีแวนตายจั่ว
อ่ะก็ได้สิทธิ์นั้นอ่ะก็ตายดิ
โอ้สิบเจ็ดห้าสองหกโอ้ โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวพี่บายฮิวพี่ไม่ต้องบาร์พี่ไม่ต้อง ความเดมไม่ต้องไหนเดมอ่ะ ตายดิ
ตายได้จั่วดี ผ่านเทิร์นแบบรวดเร็วทันควัน
มีใบ
ห้าใบเอง
สิ้นหวังไหม
สิ้นหวังสุดๆเลย
สิ้นหวังอะ
อ่า
สิ้นหวังมากแค่ไหน
สิ้นหวังแบบสุดๆไปเลย ไม่อาจสู้ได้นะทุกคน The Mask Singer นะ
ทิ้งชื่อเหมือนแวนไว้เดีย เผาแวนสิ
โอ้ยใช่ไหมเซตอาร์มาแล้วเหี้ย พาแวน
ใช่
แล้วก็ไงต่อ
เหลือโซไว้ โชว์มือมาสามใบสองใบทิ้งหนึ่งใบไลท์
สองใบทิ้ง
สองใบทิ้งหนึ่งใบไลท์ไอ้ทิ้งอีกสองใบ ทิ้ง พี จี เลยเหรอสิ้นหวังจนกระทั่งต้องทิ้ง
สิ้นหวังจริง
พี จี เลยเหรอวะ
สิ้นหวังจริง
สามพัน
The Mask ใช่กับสตาร์กนี่น่าคุ้มสุดแล้วมั้ง
แบทเทิลเบสจัว เทิร์นเกมนี้พี่ได้ออกคีบ้างยังวะ
ยังยังไม่ขี้เลยเว้ยกูขี้ชิบหายหมดเลย
คี คีใหม่ไม่ออกแม่งกระจอกชิบหายเลยเว้ยออนในฮาเลมวะ ขอหมื่นดิ
แตกไปเลย ฮิวพลังแวนเอ้าเอ้า
อ๋อ สามหก
ปล่อยเลยแพ้อยู่ดีนะครับทุกคน
รู้ได้ไงอะ
โอ้ยเหน็บชา
ขี้เผานี่ไงพูดปุ๊บมาเลย
เหน็บชาเลย
เหน็บชา
เอ้าดอพลังดอฮิวอ่า ก็จบที่นี่ว่าความกากเกียนของ The Mask ไม่อาจไม่อาจชนะได้ไง
โอ้อ่อนนะอ่อนแออ่อนแอ
อ่อนแอไหม